ดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้อยสิพาเฮ็ดข้าวเหนียวมูนเนาะค่ะ วิธีเฮ็ดข้าวเหนียวมูนก็บ่มีหยังใส่กะทิกล่อง ถ้าผู้ใดซื้อกะทิคั้นก็แล้วแต่เนาะค่ะมื้อนี้แม่น้อยใส่กะทิกล่องมาแล้วก็เอามาเคี่ยวให้มันแตกมันนะคะตอนนี้มีแต่กะทิก่อนเนาะค่ะ เคี่ยวพอมันแตกมันแล้วเราก็สิใส่ เกลือลงไปค่ะ นิดหน่อยนะพี่น้อง ใส่เกลือแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แม่น้อยหาน้ำตาลก่อน ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ มักหวานหน่อยหวานหลายพี่น้องก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ให้ใจตามใจนะคะ แม่น้อยก็จะหวานปานกลางก็ใส่ประมาณนี้เนาะค่ะแล้วก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ให้กะทิเฮาข้นขึ้นเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะใช้เวลาเคี่ยวแป๊บนึงนะหลังจาก น้ำกะทิเฮาที่ใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปแล้วเนาะค่ะกำลังเดือดนะคะ ก็สุดท้ายถ้าพี่น้องมักว่าเอามันส่ำใดเอาเข้มข้นส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องก็เคี่ยวไปเรื่อยๆตอนนี้แม่น้อยก็จะพอแล้วเนาะค่ะก็จะใส่ข้าวลงไปเลย เทคนิคหรือว่าข้อสำคัญก็คือข้าวเหนียวเราต้องนึ่งร้อนๆนะคะต้องเอาออกจากเตาร้อนๆนะคะแล้วก็น้ำกะทิเราก็ต้องร้อนๆเนาะค่ะ การมูนข้าวทุกอย่างต้องร้อนร้อนนำกันหมดนะคะแล้วเราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยแม่น้อยได้นึ่งข้าวเหนียวไว้ข้างๆหม้อแล้วเนาะค่ะ ก็สิใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยนะคะ การมูนข้าวเหนียวจะต้องกะทิก็ต้องร้อนๆข้าวเองก็ต้องร้อนๆกำลังนึ่งออกมาจากหม้อใหม่ๆนะคะบ่ซั้นมันจะบ่เป็นนะคะ มันจะบ่เป็นข้าวเหนียวมูนที่ออกมาแซ่บแล้วก็สวยงาม เราก็สิใส่ลงไปก็ว่าพอดี เดี๋ยวแม่น้อยก็จะใส่ข้าวลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะคนให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ ปิดฝาทิ้งไว้นะคะให้ข้าวมันอืดและพองโตเต็มที่เหมือนเฮานึ่งข้าวนะเฮาปล่อยข้าวไว้มันหมก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะเราก็จะคนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ การคนแล้วเรียบร้อยเราบ่ได้วางบนเตานะคะคนแล้วก็เอาวางไว้บนโต๊ะธรรมดานี่แหละค่ะจากนั้นเราก็ ปิดฝาไว้15นาทีเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนมันหมแล้วเนาะค่ะมูนข้าวเหนียวเนาะค่ะพอมูนแล้วเรียบร้อยแม่ย่าน้อยใส่ให้มันเป็น3สี2สีก็แล้วแต่เนาะค่ะคันพี่น้องมักอยากให้มันเป็นสีเพื่อความสวยงามในการกิน พี่น้องก็ใส่สีลงไปตอนที่เรา ผสมกะทิเข้าไปในข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เราก็จะใส่มื้อนี้แม่ย่าน้อยใส่เป็นน้ำเฮลบูบอยสีแดงนะคะแม่ย่าน้อยจะเฮ็ดให้เป็นสีแดงเพราะว่าแม่ย่าน้อยบ่อยากกินสีผสมอาหารถามว่าในเฮลบูบอยสิบ่มีสีบ่มีคือกันล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าเอ้า ก็ขอเลือกเป็นเฮลบูบอยแล้วกันเนาะค่ะมีกลิ่นหอมพร้อมนะคะ แม่น้อยก็จะเอาสีประมาณออกชมพูนิดๆนะคะแล้วก็จะรีบฟ้าวเฮ็ดเลยค่ะฟ้าวคนให้มันเข้ากันเสร็จสรรพเรียบร้อยเราต้องปิดฝาไว้นะคะเพื่อให้ข้าวมันหมนะคะ เฮ็ดตอนร้อนๆอยู่นะคะหลังจากผสมข้าวแล้วเรียบร้อยต้องรีบเฮ็ดเลย สีแม่ไหย่น้อยก็จะเอาประมาณนี้นะคะบ่เอาเข้มกว่านี้เนาะค่ะ ก็ จากนั้นแม่ไหย่น้อยก็จะปิดฝาไว้เลยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะปิดฝาไว้แบบนี้ แม่ไหย่น้อยก็จะต่อด้วย สีเขียวนะคะก็เหมือนเดิมค่ะสีเขียวก็ใส่เฮลบูบอยนะคะ ผสมยำข้าวที่ร้อนๆอยู่เนาะค่ะ พอผสมข้าวกับกะทิแล้วเรียบร้อยรีบเอามาผสมสีแล้วก็ปิดฝาให้มันหอมไว้นะคะบ่ซั่นข้าวเฮาสิบ่มุ่นสวยงามสิบ่น่ากิน การหุงข้าวข้าวเหนียวมูนมื้อนี้แม่ไหย่น้อยบ่เอาสารส้มมาแกงข้าวนะคะ เพราะว่าแม่ไหย่น้อยท้องบ่ค่อยดีเนาะค่ะบ่อยากเอาสารส้มเข้าลำไส้ปานใดเนาะค่ะก็เลยจะใส่ประมาณเท่านี้เพิ่มเขียวนิดนึงเพื่อความสวยงามเนาะค่ะรีบเฮ็ดรีบคนแล้วก็รีบปิดฝาก่อนข้าวมันจะเย็นเนาะค่ะ คนให้เข้ากันแล้วปิดฝานะคะเสร็จแล้วค่ะ นี่แหละก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะให้มันหอม เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งตอนข้าวเสร็จเรียบร้อยเป็นข้าวสามสีเนาะค่ะ
พี่น้องข้าวเหนียวมูน3สีก็เสร็จออกมาเรียบร้อยเนาะค่ะข้าวเหนียวบักม่วงนะคะช่วงนี้นะนี่เป็นนาบักม่วงเนาะค่ะ พี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะด้วยรักจากใจแม่ไหย่น้อยเหมือนเดิมค่ะเห็นบ่คะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามให้ทางด้าน YouTube เนาะค่ะพี่น้องที่อยู่ทาง Google ขอความกรุณาขอความเมตตานะคะใส่กดติดตามทางด้าน YouTube ให้แน่เนาะค่ะได้รักจากใจเหมือนเดิมจ้า